งานนี้น่ารักแพ็คคู่ค่ะ นุ่นวรนุชร่วมเฟรมกับแอฟทักษอรเห็นแล้วยิ้มตามเลย ดีกรีไม่ธรรมดานะคะ นุ่นวรนุชและแอฟทักษอรล่าสุดทั้งสองก็มีโอกาส return มาเจอกันค่ะ ไม่พลาดที่จะมีโมเมนต์น่ารักมาฝากกัน ซึ่งคุณนุ่นเองก็ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณแอฟพร้อมบอกว่าโลกมันเอียง ในเวลาต่อมาเนี่ยแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบละค่ะ บอกว่าโอ้โหทั้งคู่เนี่ยน่ารักจริงๆ บางก็บอกว่าอยากจะไปยืนแทรกตรงกลางค่ะ เคมีดีมากๆ จะน่ารักขนาดไหนทั้งสองคนมาติดตามรับชมกันค่ะ